จากที่เคยศึกษาวิธีการทำ Face Shield จาก YouTube ตอนนี้คุณเล็กฝันเด่นจัญญาธนากร up level แล้วค่ะมาสอนคนรู้จักนะคะทำ
ฟองน้ำแบบก่อสร้าง เนี่ย หนา1 นิ้วแบบนี้ชิ้นหนึ่งก็ 6 บาท วิทยากรพิเศษสอนทำหน้ากาก
Face Shield กันแล้ว
ที่บ้านของ เจ๊เอ๊ะ
อุปกรณ์ไม่มากแต่ใช้ได้จริง ใช้เพียงฟองน้ำหนา
แต่เงียบตรงอยากให้ดูบรรยากาศตอนนี้
1 นิ้วแผ่นพลาสติกใสเทปกาวสองหน้ายางยืดและก็เทปหนังไก่อย่างนี้ค่ะ
จะได้ 5อัน 5อันแบบนี้
ติดอยู่นิดเดียวเท่านั้นก็คือคุณเล็กบอกว่าตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างก็เริ่มขึ้นราคาแล้ว
พลาสติก
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมยังพอหาได้อยู่นะคะ
ที่มีใครเอามาไปผึ่งไว้ซื้อมาก่อนนะก่อนมันจะปิดโอ้
นี่เป็นบรรยากาศในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณเล็กก็เริ่มทำ Face Shield แบบ DIY ที่บ้าน นี่ไม่ใช่ใคร พี่โบสุนิตาวางไมค์มาช่วยทำของแบบนี้นะคะ ช่วยกันทำเพื่อมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ ใช้สำหรับป้องกันฝุ่นละอองฝอยและก็สารคัดหลั่ง แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ หลายคนก็งงสารคัดหลั่งก็อาทิน้ำมูกน้ำลายอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลหลายแห่งยังต้องการอีกมาก
แล้วน็อตได้ไหม
คุณเล็กและคุณโบบอกว่าทำเองได้ง่ายนิดเดียว
ตามขั้นตอนนะ แล้วก็เสร็จปุ๊บ
แล้วก็เชิญชวนให้ครอบครัวหรือชุมชนเนี่ยลองมาทำกันดูนะคะ
นี่ปุ๊บ นี่เรียบร้อย อย่างนี้
พอรวมได้มากๆ ก็ไปมอบให้กับโรงพยาบาลได้ด้วยค่ะ
QC โดยการสวมดู
ถ้าใครอยากดูวิธีการทำคลิปนะคะ คุณเล็กเขาก็มีสาธิตอยู่ในเพจฝันดีฝันเด่นใจถึงคนไทยไม่ทิ้งกัน คุณผู้ชมไปย้อนดูได้ โดยช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา คุณเล็กเขาก็นำอุปกรณ์ที่ทำนี้ไปมอบให้โรงพยาบาลหลายแห่งแล้ว เช่นโรงพยาบาลชลประทาน โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงพยาบาลเลิศศิลป์ซึ่งก่อนหน้านี้ยังนำแว่นตารวมถึงหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับทีมแพทย์อีกด้วยค่ะ